เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกวัดแจ้งนอกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นับว่าเป็นที่น่าสนใจมากด้วยเอกลักษณ์ส่วนตัวของหลวงพ่อคูณไม่ว่าจะเป็นท่านั่งยองพูดภาษาเมืองกูปัจจุบันอาจจะคิดว่าไม่สุภาพแต่สมัยก่อนคนไทยเราก็พูดกันแบบนี้มานานพูดถึงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลายคนจะคิดถึงพระเครื่องเครื่องรางของขลังทั้งที่ความเป็นจริงแล้วท่านได้พูดให้ข้อคิดต่างๆในการดำเนินชีวิตมากมายถ้าเราทุกคนนำมาใช้จะมีประโยชน์มากมาย ปัจจุบันพระเครื่องหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นั้นเป็นที่นิยมและต้องการของลูกศิษย์และนักสะสมพระเครื่องอย่างมากราคาพระหลวงพ่อคูณหลายๆรุ่นมีราคาแพงมากโดยเฉพาะราคาพระเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกการเช่าหาพระหลวงพ่อคูณต้องระมัดระวังและตกลงการซื้อขายกันให้ดีในกรณีที่พระราคาสูง ส่วนเรื่องเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อคูณคงต้องยกให้ตะกรุดทองคำหลวงพ่อซึ่งจะเป็นตะกรุดทองคำฝังแขนซึ่งท่านจะมีข้อห้ามสองข้อคือหนึ่งห้ามด่าแม่สองห้ามผิดลูกมีผู้อื่นนับว่าเป็นเครื่องรางของขลังหลวงพ่อคูณที่น่าสนใจมากแต่อย่างไร และเสียผู้ที่เคารพและศรัทธาท่านอย่าลืมคำสอนที่ท่านได้ให้เอาไว้ ตำหนิเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกพศสองพันห้าร้อยสิบสอง เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นเหรียญยอดนิยมมีของเก๊ทำเลียนแบบมากมายการเช่าหาต้องระวังดูให้ดีครับเปิดตำนานเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นโยนสรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งสอง ออกที่วัดแจ้งนอกเหรียญรุ่นแรกมีเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำ โดยออกให้ประชาชนทำบุญบูชาเมื่อวันที่สิงหาคม สองห้าหนึ่งสอง เป็นที่ระลึกงานฉลองพระประธานวัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมาจำนวนสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์มีเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำเนื่องจากจำนวนเหรียญที่สร้างมีจำนวนไม่มากพอต่อความต้องการของประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อจนมีบางคนที่ไม่ได้เหรียญรุ่นนี้กล่าวหาว่าหลวงพ่อแจกให้เฉพาะคนรวยไม่ให้คนจนท่านจึงแก้ปัญหาโดยโยนเหรียญที่เหลือทั้งหมดลงสนามในวัดใครอยากได้เหรียญให้ลงไปงมหากันเอาเองเพื่อความเสมอภาคมีบางคนเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่ารุ่นโยนสเหรียญส่วนใหญ่จึงมีรอยถลอกปอกผิวเหรียญซึ่งถือเป็นของธรรมดาสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อคูณครึ่งองค์มีตัวอักษรล้อมรอบหลวงพ่อโดยด้านบนเขียนว่า พระอาจารย์ปริสุทธโธด้านล่างมีจุดขั้นจุดเขียนว่า วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ด้านหลังเหรียญมีอักขระยันต์อยู่ตรงกลางล้อมด้วยตัวอักษรเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระประธานวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมาสิงหาคม หนึ่งสอง ปัจจุบันวงการพระเครื่องได้แยกบล็อกเหรียญปี สองห้าหนึ่งสอง นี้ออกเป็นบล็อกย่อยคือบล็อกจมูกโด่งและบล็อกจมูกบี้โดยบล็อกจมูกโด่งจะได้รับความนิยมมากกว่าหากมีสภาพความสวยคมชัดพอๆกันเท่าที่พบเห็นมีทั้งแบบมีรอยจานและไม่มีรอยจาน ทุกวันนี้เหรียญรุ่นแรกนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้มีของปลอมเลียนแบบออกมาเป็นจำนวนมากหลายฝีมือปลอมที่ทำได้อย่างเฉียบขาดมากผู้ที่คิดจะเช่าหาต้องรอบคอบพิจารณาตำหนิและธรรมชาติของเหรียญอย่างละเอียดละออที่สุดด้านหลังเหรียญหูเหรียญจะมีครีบปลิ้นและรอยปั๊มกระแทกหากมีเม็ดผดผื่น อาจจะเป็นเหรียญเสริมหรือเหรียญปลอมก็ได้ บางเหรียญมีผู้นำไปให้หลวงพ่อลงเหล็กจานอักขระให้เป็นพิเศษ ช่วยเสริมให้ราคาเช่าบูชาสูงกว่าปกติพอสมควรเหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเลิศนับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ด้านพุทธคุณมากมายเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณ ความสนใจของนักสะสมเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณ เหรียญสภาพสวยๆ รมดำเดิมๆทุกวันนี้ราคาเช่าหาเกือบครึ่งล้านแล้ว ผมได้รวบรวมเอาจุดตำหนิของเหรียญรุ่นนี้มาให้ทุกคนศึกษากันครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สิบสอง ด้านหน้า เส้นคู่จะต้องคมชัด เข็มแทงตาขวาของหลวงพ่อคูณของแท้จะคมชัด เหรียญแท้พื้นเหรียญจะต้องเรียบตึงไม่บวมไม่เบลอไม่เงา อักษรไทยคำว่าราชสีมาสังเกตคำว่าสีปลายขีดสระอีทับเส้นไหล่ ปลายหัวสอปรากฏเส้นขนแมวเฉียงเข้าหาเส้นขอบเหรียญ ติ่งจะต้องแหลมคมลึก อักษรไทยคำว่าด่านขุนทดตัวนอมีเส้นเกินเฉียงลงมาด้านหน้าลักษณะขีด เป็นเส้นนูนมีเส้นขนแมววิ่งตามพื้นเหรียญด้านล่าง ซึ่งเหรียญเก๊ก็มีแต่ไม่คมชัด เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สิบสอง ด้านหลัง วงเหรียญมีความสำคัญมากเช่นกันครับ วงเหรียญรุ่นแรกของแท้มีสองแบบแบบมีวงแหวนกับไม่มีวงแหวน เหรียญไม่มีเม็ดพดหรือเรียกว่าไม่มีเม็ดกลาก คำว่าในเมืองตัวนอปรากฏเส้นเกินเกิดจากการแกะพิมพ์พลาด เป็นเส้นเฉียวแนวยาวเข้าหาตารางยันด้านในตรงกลาง และคำว่าฉลองหางแตกยาวคมชัดของเก๊จะเบลอไม่คมชัด วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ขออนุญาตเจ้าของภาพและ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแหล่งที่มา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ